สุขสันต์เช้าวันจันทร์ครับพี่น้องครับ วันแรกของการทำงาน วันที่มีพลังเต็มเปี่ยมนะครับ วันนี้เดินทางด้วยรถส่วนตัว เพราะว่ามีภารกิจหลายอย่างครับ ก็รับปาก เพื่อนพี่น้อง ในการที่จะแจกจ่าย แบ่งปัน วันนี้แบ่งปัน ทองกวาวเหลืองนะฮะทองกวาวเหลือง พอดี ไปซื้อมา บางจุดเขาก็ขายแพงฮะโดยเฉพาะกิ่งตอนเนี่ยนะครับกิ่งตอนผมเคยถามเนี่ย กิ่งละ200 300นะครับ แบบว่าแพงมากนะครับ พอดีไปเจอชุดที่เพาะด้วยเมล็ดมานะครับ เขาขาย3ต้น100ก็เลยเหมามาหมดเลยนะครับแล้วก็ มาแบ่งปันพี่น้อง ซื้อก็ขายขอก็ให้ ไม่ได้ว่ากันนะครับ ซื้อมาเลยครับดีกว่าบอกแหล่งแล้วให้เพื่อนพี่น้องไปซื้อเองเสียเวลานะครับ ก็แบ่งปันกันไปครับ ผลหมากรากไม้ต้นไม้นะครับ บางทีเราหาได้บางทีเพื่อนหาได้นะครับ จุดแรกที่จะแบ่งปันวันนี้ก็คือ จะฝากไว้ที่ ธกส.สาขาเหล่าเสือโก้กนะครับ ฝากไว้กับรปภ. ฝากให้น้องๆ ที่คุ้นเคยนะครับซึ่งทำงานอยู่อบต.นะครับ กำลังจะมาฝากนะครับพอดี เจ้าตัวมาเจอที่นี่ก็เลยฝากไปเลยนะ ให้พลต้นให้พลต้นบ่ให้หลาย โอเค ครับ ก็แบ่งๆกันไปครับ ตอนแรกว่าจะฝากน้องๆรปภ.ที่สาขาเหล่าเสือโก้กไว้ให้นะครับ พอดีเจอกันนะก็เลยให้เลยนะครับ เดี๋ยวไปต่อครับ มี2จุดแต่ไม่น่าจะทันแล้วล่ะครับ จุดเซเป็ดไม่น่าจะทันน่าจะให้ ไปรับที่ธกส.สาขาตะการเลยนะ นี่คือจุดที่2ที่ตั้งใจจะฝากนะครับ เป็น แยกบันเซเป็ดนะครับ แยกเขาบันเดือนได้แค่ แต่ว่าบังเอิญ ประสานงานผู้รับอะไรนะครับ ก็ ไม่ฝากแล้วกันนะครับเดี๋ยวให้ไปรับที่ธกส.สาขาตะการพืชผลเลย นี่ครับ ตอนแรกว่าจะฝากเงื่อนยายคู่นี่แหละ แยกนี้ครับ
ทำดินดาบ
เอาเลือกเอาเลือกเอาเลือกเอา
ลงเฟซอีกแล้ว
เลือกเอา ตัวขอจากต้นก็
สาม
สามก็เลือกเอาที่ละ
ได้เหรอ
เอา
อ้าว
ตัวว่าสามต้นนี่ยังก่อนนี่
เตรียมสุรี
เอาเรียบร้อย ยัง
100
อ๋อเขาถ้าเขาบอกว่าเขาให้ฟรีเบิดก็มีแต่คนขอ
บ่
เขาบอกว่า ความจริงเขาตั้งใจจะเอามาแจกอยู่แล้ว
อืม
ก็ให้บุญบารมีถึงคนซื้อเขา
อืม
เมียเขาคนเมียซื้อมา
อืม
เนาะ ถ้าบอกว่าแจกฟรีก็สิมีแต่คน
ขอบคุณหลาย
ขอ3-4ต้นเป็นสั่น
ๆอ๋อ
ถ้าบอกว่ากล้าซื้อก็กล้าให้
เออ
เขาขายแต่ว่าเขาบ่เอาเงินดอกเอาไปเฮ็ดบุญเอาไปซื้อขนมให้หลานซะ
เออขอบคุณหลายๆโอเค
เด้อ ไป ถือได้ว่าล่ะ
ร่ำรวยร่ำรวย
<laughs> สาธุขอบคุณครับ
งามเนาะโคน้องหน้าจังเนาะ
กำลังอยู่ต้นนี้ก็จะให้ อานนท์ก็ให้หมอเตา โอเค พี่น้องกันเฮาเล็กๆน้อยๆอย่าไปหัวซามัน เขาว่าจะให้ตัวโย แยก วันเสาร์เนี่ย พอดีโทรไปว่ารับสาย เขาว่าจะให้ตัวแยกบ้านพญาคุณแต่ตัวว่ารับสายเมื่อเสาร์นี่ ขั้นไหนนี่บ่ โอเคระวังนะระวังเด้อ ระวังระวัง นี่ญาติผมนะครับเนี่ยเป็นมีศักดิ์เป็นคุณอาเลยนะเนี่ย เพราะเป็นลูกสาวคุณปู่นะครับ แต่ก็ อายุไล่เลี่ยกันครับก็ ปกติก็นับถือเป็นกันเป็นพี่สาว นะครับไป เดินทางปลอดภัย สบายสบาย
รถเจ้าก็มา
ฝากกินฮอดหัวหน้าไหนเนี่ย
ขอบคุณนะคะขอบคุณหลาย
แบ่งปันกันครับ